สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเราในรายการ CatCandy GamerTV นะ ซึ่งแล้วก็นะ แค้นมาก ตอนนั้นแค้นมาก ใครได้ดูกันแล้ว
เออฝากล้างแค้นด้วยฝากล้างแค้นด้วย
อ่านะคะ วันนี้นะคะ ไอ้นุ้ยโทโมโอะนะตายแน่
นุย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 
ไอ้ซาดถ้าตายกี่รอบก็วันนี้จะไม่เซ็นเซอร์แล้วแม่ง
เห็นซื้อ
แม่งเอ้ยสดเหมือนไส้มานานแล้ว
เล่นด่านอะไรอ่ะเดี๋ยวไปสมทบ
สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ย มึงนี่มันนะคะก็นะคะ
เป็นไรวะ
เราจะมาฆ่าเขากันนะคะ ถ้าเราตาถ้าเราโดนเขาฆ่าเมื่อไหร่นะ จบ
เออเดี๋ยวไปสมทบ
<laughs> จบคลิป
คือกำลังจะโผล่ไปเห็นแล้วอย่าเพิ่งยิง
อ่าฮะ หนูไม่ยิงพี่หรอก แต่หนูกำลังจะย้ายไปอยู่กลุ่มพี่หนุ่ย
ไม่ฉันฉันบอกพี่หนุ่ย
โอเค หนูเห็นแล้ว เห็นแล้วหน้าแพนด้า
เฮ้ยฉันอยู่ไหนเนี่ย
หน้าแพนด้า อุ้ยเหี้ยสองสอง โอเค ยังไม่จบแล้วกัน
อยู่ไหนวะ ฉันเจอคนด้วย
อ่า
นั่นใครพี่หนุ่ยหรือเปล่า
พี่หนุ่ยฆ่าพี่
นั่นไงฉันว่าแล้วโอเค
<laughs>
ฉันทำใจมานานแล้วกับการโดนยิง
เดินได้ไหมเดินได้ช้าไหมเดินช้าใช่ไหม
เออขอถามหน่อยเสียงพิมพ์นี่ของใคร
นะ
เสียงพิมพ์เนี่ยของใคร
ไม่ใช่
โคตร
หนูคีย์บอร์ดหนูคีย์บอร์ดหมูมันไม่เจ๊งนะ
ดังเลย
อ๋อของพี่
สงสัย สงสัยคีย์บอร์ดพี่มันเจ๊งอะ แม่งตายกี่รอบอะ เอาล่ะเราจะอ่านได้
คือคือแบบนะเริ่มเกมปุ๊บตายปั๊บ
เออ
อนาถไหมล่ะ
อันหนาดมากไอไอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอโอ้ยเหี้ย
พูดเพราะเหลือเกิน
แม่งไม่ทงไม่ทนและซาด
ปาไม่ถึง <laughs> ปาไม่ถึง
เอา
ใจเย็นลูก
เฮียแม่งปามแล้ว
โอ้ยจะไปถึงแล้วนะ
นั่นเด็
โอ้ยเหี้ย
วิโดนหนู
โดนกู
โดนกูไม่ใช่โดนมึงโดนกู
โดนกู เดี๋ยวอยากให้เทปนี้ใส่บาบางเมเกอร์เด้อ ไม่ได้เอานำเขามาเกี่ยวเหี้ยอะไรนะ
หน้าแพนด้า
สมหน้าไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์สันดานแล้ว
คือคือยิงไม่ทันเพราะว่าขำหน้าแพนด้า
เหยียบซ้ำไอ้สัตว์
ยิงทีแบบนิ้วไม่กระดิกกระดิก
ไอ้สัตว์ ไอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงฮะเอาโอเค thank you ที่ค่านะ thank you thank you
อ่ะ
ปืนเป็นปืนมา
ชาตินี้จะไม่ได้เกิดในเกม พี บี
เออเดี๋ยวพี่หนูว่าพี่ว่าปืนกลกับไอเนี่ยไอเนี่ยหนูอะไอปืนไอลูกซองกับปืนกลหนูว่าอันไหนโหดกว่ากัน
พี่ว่าลูกซองนะ
หนูถามพี่หนูถามพี่หนุ่ย
เออ
ฮะ
หนูถามพี่หนุ่ยว่าลูกซองหนูกับเออปืนกลเบาสี
ว่าอะไรนะ
สีเงินที่หนูถืออยู่เมื่อกี้ ว่าไหนโหดสุด
ถ้าระยะประชิดอ่ะใช้ลูกซองอ่ะจะโหดแต่ระยะไกลใช้ปืนกลดีกว่า
อ่า
หนูให้พี่มายิงจัดๆเลยพี่ยิงหนูมา
<laughs> ตาย
คือคือที่ยอมโดนยิงเพราะว่าหาพี่เขาไม่เจอ
หนูหาเจอแต่หนูขอหลบแป๊บนึงมึงจะไม่ให้หลบเลยเหรอไอสัตว์นุ้ย
เฮ้ยเซนเซอร์ เอาสิ
มันจะเปิด
อยู่ตรงไหนส่งสัญญาณมา
ไม่บอกเว้ย
ยูฮู ส่งเสียงไปแล้วเนี่ยยูฮูยูฮูเดี๋ยวเนี้ย
ยูฮู
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอ
กวนติงอะ
เดี๋ยวเธอไอไอสัตว์ดานเลว
ไอลาลีเอซีโร่
เออไอไอรอเลยเอไอสันดานเลว
ฉันเห็นแกแกเห็นฉันดังโพลิน
เออขึ้นไปก่อน โอ้สัตว์ใครยิงเหี้ยอะไร
อยู่ไหนวะ
มึงอย่าเลย
มึงระเบิด
ยับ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  เล่นแบบไดโนเสาร์มาต่อไป
อืม
เอาเฮีย เฮียแล้ว
กูกลัวปืนพี่เขาอะ
หาไม่เจอว่ะ ตอนนี้หาไม่เจอแล้ว โอเค
กูเจอว่ะ
หาไม่เจอแล้วไฟ
ใครโดน
ผมข้างหน้าไอ้สัตว์นุ้ย
ใครเดินระเบิด ใครเดินไอ้ยใครโดน
ใครวะ
ใครเดิน
ไอ้ หาวะ
ใครเดินใครเดินมา
ไอ้สัตว์ ทำไมแม่งหนูเกิดช้าวะเดี๋ยวเธอไอ้สัตว์เดี๋ยวพี่หน้ากากหมีเท่าไหร่อะ
หืม
หน้ากากหมีเท่าไหร่
ปรี
ทุยปี
ฟรี อัปรี
ที่ชอบ
อัปรี
ปิ๊บ
เอวพิวเนาะเวลาวิ่งเนี่ยเอวพิวเนาะ
เฮ้ย กระสุนหมดอีกแล้ว
ไม่หมด
ของพี่เนี่ยหมด
ไม่หมดไม่หมด
ของพี่หมดอีกแล้ว
ไม่หมดแต่ พี่หนูว่าหนูเก่งเทียบพี่หนูเทียบหนูเทียบเทียบพี่ประมาณเออประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งอะพี่หนูเก่งเท่าพี่อะ
โอ้ย
เปอร์เซ็นต์หนึ่งอะ แล้วแล้ว
เล่นเก่งเหรอ
หนูอ่ะเล่นไม่เก่งของแท้อะแต่หนูอ่ะแต่หนูว่าคิดถึงพี่ออฟหนูแม่งเก่งโคตรหนูหนูจะให้มาล้างแค้นพี่ตายหาไปซะ
กูคว้างไม่ทันจบปะ
นานๆที่เล่นทีที่เล่นแบบบ้าเติมบ้าอะไรพวกนี้
ฮะใคร
ที่เล่นแบบเรื่อยๆเงี้ยเล่นกับเพื่อนๆเฉยๆไม่เล่นแบบบ้าเติมบ้าอะไร
บ้าหนูเล่นแบบบ้าหนูเล่นแบบบ้าเล่นแบบบ้าเออสมน้ำหน้า
เออเนี่ย
อยู่ไหนกัน
อยู่นี่จ้า
ฉันไม่ได้ถามแก
เสียงมันดูยังไงอ่ะ อ๋อเหี้ย
โดนอย่างดีโดนยิงนัดเดียวตาย
เหี้ย
ไปแล้ว ยิงไม่ทัน เปล่า ยิงไม่ทันเปล่าเฮ้ยงงเฮ้ยเฮ้ย
พี่อะยิงไม่ทัน
เฮ้ย ใช่ ฉันขำแกเมื่อกี้ โดดอย่างดี
ตายอะ
โดนนัดเดียวคือตาย
เอาตอนนี้อัดอยู่เปล่าวะ เออ คือขอแก้ตัวนิดนึง
โอ๊ย
ขอแก้ตัวนิดนึงนะ สำหรับวันนี้นะขอบพระคุณจริงๆนะ <laughs> อย่าดึงตัวไว้อย่าดึงตัวไว้แม่งอาย สำหรับวันนี้นะขอบพระคุณจริงๆนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนมาถ่ายรูปกันก่อนอย่ายิง มาถ่ายรูปกันก่อนพี่หนุ่ยด้วย พี่หนุ่ยด้วยห้ามยิงกัน
อย่ายี
ห้ามยิงกันด้วยมานี่เลยมาถ่ายรูปด้วยกันเลย
อย่ายี
มาถ่ายรูปด้วยกันก่อนจบคลิปต้องมาถ่ายรูปด้วยกันเดี๋ยวนี้ เอ้าไอสัตว์หนุ่ย
โดนกูไม่โดนมันควย
ทำพี่อะไรฮะบอกว่าจะถ่ายรูปไอ้นี่มั่งเลวฮะเร็วจะเร็วไปไหน
สันดานสันดาน
จะเร็วไปไหนฮะ
สันดังหมา
เอาสัตว์
ใครยิงใครขว้างใครแทงพ่อตา
ไอ้สัตว์นุ้ยถ่ายรูปกันก่อนมาถ่ายรูปกันก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันก่อน
เอายิงทำไมล่ะเฮ้ย
สิมึง
จะจบคลิปแล้วเนี่ย แม่งเจ็บคอจะไปกินยา เร็วๆนุ้ย
พี่แค้นอ่ะ
อยู่ไหนนะ
มันตายไปเมื่อกี้
เออสมน้ำหน้าไอ้สัตว์
มา อุ้ยหมี
เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปกันมามา
หมี
เอาทำบ้าเลยทำบ้าเลยยิงแม่ง มาถ่ายรูปกันก่อนเร็วๆ
มันอยู่ไหนอะ
เนี่ยมันขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยมามา
ใครพิมพ์วะ อุ้ยอยากต่อยหัว
เออ เอาหันหน้ามาดิ
อะ ยิงนะเว้ย
ยังไงนะ กด F หน่อยวะสวัสดีนะขอบพระคุณจริงๆนะบ๊ายบายเจอกัน
Blue team win.